สวัสดีค่ะ เข้าใจกฎหมายโดยทนายชโลธรนะคะ เช็คเด้งจะไม่มีความผิดอาญาอีกแล้วนะคะ เนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า ที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบให้ยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้มีการกำหนดโทษไม่สอดคล้องกับมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่กำหนดหลักการให้พึงกำหนดโทษทางอาญาเฉพาะความผิดร้ายแรง และไม่สอดคล้องกับกติการะหว่างประเทศ ว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองนะคะ โดยการยกเลิกกฎหมายฉบับนี้ก็คือต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา และมีผลมีผลบังคับใช้เมื่อพ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนับแต่วันที่ประกาศนะคะ เช็คเด้งก็คือ กรณีที่เจ้าหนี้เอาเช็คไปขึ้นเงินกับธนาคารแล้วธนาคารมีการปฏิเสธการใช้เงินนะคะ ซึ่งตามพรบว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คเนี่ยกำหนดโทษไว้โทษปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ จะต้องเป็นการออกเช็คเพื่อชำระหนี้ที่มีอยู่จริง และบังคับได้ตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามเนี่ยการยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดอันเกิดจากการใช้เช็คเนี่ยจะต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษานะคะ ซึ่งก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ